สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูทิพวรรณพลมานพอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ ซึ่งตรงกับหน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า บทบาทนะคะ และอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนและก็ชุมชนค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็เรียนเกี่ยวกับบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนและก็ชุมชนค่ะ อันดับแรกค่ะ บทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวนักเรียนมากเลยค่ะ ผู้มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนของเรานะคะ ก็ได้แก่ครูใหญ่หรือผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ซึ่งก็ เป็นบทบาทที่สำคัญนะคะ เพราะต้องบริหารโรงเรียนให้เป็นไปตามนโยบายที่วางไว้นะคะ เป็นผู้มีดูแล ความเรียบร้อยในโรงเรียน และมีอำนาจในการตัดสินใจเรื่องต่างๆในโรงเรียน เพื่อให้สมาชิกในโรงเรียนค่ะ ทุกคนมีระเบียบวินัย ปฏิบัติตามกฎระเบียบของโรงเรียน และอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะคะ สำหรับโรงเรียนมานิตานุเคราะห์ เราไม่มีครูใหญ่ค่ะ แต่เรามีผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็คือ นายปรีชาบุญสุวรรณนะคะ ท่านก็มาบริหารในปีการศึกษานี้นะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ที่โรงเรียนมณิตาเปิดได้ตามปกตินักเรียนก็จะเห็นหน้าของท่านนะคะ ที่ผ่านมานะคะเราก็รู้เกี่ยวกับบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ ผู้มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในชุมชนค่ะ อันดับแรกนะคะก็คือผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านนอกจากมีหน้าที่ในการบริหารงานและดูแลความเรียบร้อยภายในหมู่บ้านแล้วนะคะ ยังดูแลในหลาย ๆ ด้านนะคะ เช่น ช่วยเหลือสมาชิกในหมู่บ้านที่ประสบภัยต่างๆ เช่นน้ำท่วมภัยแล้งนะคะ รวมไปถึงควบคุมดูแลสมาชิกในหมู่บ้าน ให้ปฏิบัติตามกฎหมาย และยังพัฒนาส่งเสริมอาชีพของสมาชิกในหมู่บ้านอีกด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่าผู้ใหญ่บ้านนอกจากดูแลความเรียบร้อยภายในหมู่บ้านแล้วนะคะ ท่านก็ยังต้องเป็นผู้แจ้งประกาศของรัฐบาลนะคะ ให้แก่สมาชิกในหมู่บ้านทราบในด้านต่างๆนะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นกำนันค่ะ กำนันนะคะ นอกจากบริหารงานและดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในตำบลแล้วนะคะ คุณครูก็จะแยกเป็นข้อๆให้นักเรียนเข้าใจหน้าที่ของกำนันให้มากขึ้นค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ถ้าเกิดเหตุร้ายขึ้นในตำบลนะคะ กำนันก็จะต้องเรียกผู้ใหญ่บ้านและลูกบ้านมาช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นค่ะ สอง ถ้ามีคำสั่งหรือหมายตามหน้าที่ราชการต้องรายงานเรื่องให้ทางอำเภอทราบทันทีค่ะ และข้อที่สาม เมื่อมีการทำผิดกฎหมาย ก็ต้องแจ้งต่อนายอำเภอค่ะ จะเห็นว่าหน้าที่ของท่านก็มีมากนะคะ ซึ่งเราในฐานะเป็นลูกบ้านของตำบลนั้นๆนะคะ ก็ต้องเป็นลูกบ้านที่ดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับกำนันนะคะแพทย์ประจำตำบลค่ะ แพทย์ประจำตำบลมีหน้าที่ดูแลรักษาผู้ป่วยในตำบลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพฟัน วัดความดันนะคะ หรือว่าคนไหนที่ว่าไม่สามารถเดินทางไปโรงพยาบาลได้นะคะ แพทย์ประจำตำบลก็จะลงพื้นที่ในการไปตรวจสุขภาพด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เกี่ยวกับผู้นำทางศาสนานะคะ อันดับแรกค่ะ พระสงฆ์ค่ะ คือหมู่สาวกผู้ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งก็มีหน้าที่ดังนี้นะคะ พระสงฆ์นะคะ พระสงฆ์เป็นผู้นำในพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ เช่นพิธีแต่งงาน พิธีอุปสมบทค่ะ หรือแม้กระทั่งพิธีงานศพนะคะ พระสงฆ์ก็เป็นผู้นำในพิธีกรรมเหล่านี้ทั้งสิ้นค่ะต่อไปนะคะก็เป็นผู้นำทางศาสนาของอิสลามบ้างนะคะ ก็คืออิหม่ามค่ะ เป็นผู้นำในพิธีกรรมของศาสนาอิสลามค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพิธีนิกะหรือพิธีแต่งงานนะคะ พิธีถือศีลอดค่ะ รวมไปถึงการละหมาดค่ะ ซึ่งก็จะมีอิหม่ามนะคะ เป็นผู้นำในพิธีกรรมเหล่านี้ค่ะต่อไปนะคะก็คือบาทหลวงค่ะ เป็นผู้นำในพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์ค่ะ พิธีกรรมทางศาสนาคริสต์นะคะ ก็ได้แก่พิธีแต่งงาน พิธีจุ่มนะคะ ก็คือเด็กที่แรกเกิดนะคะ พ่อกับแม่ก็มาทำพิธีที่โบสถ์ โดยบาทหลวงเป็นผู้ที่ทำพิธีกรรมให้นะคะ และก็ต่อไปค่ะ พิธีงานศพค่ะ ให้นักเรียนนำหนังสือสังคมศึกษาขึ้นมานะคะ และก็เปิดไปหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ เมื่อนักเรียนเปิดมาหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า และ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ เราก็สามารถทำพร้อมกันได้เลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้เติมลงในช่องว่างให้ตรงกับบทบาทและก็หน้าที่นะคะ มีผู้ใหญ่บ้าน กำนัน แพทย์ประจำตำบล ครูใหญ่ บาทหลวง อิหม่าม รวมไปถึงพระสงฆ์นะคะ ซึ่งก็มีทั้งแนวนอนและแนวตั้งนะคะ แนวนอนก็ถามว่า ดูแลรักษาผู้ป่วยในตำบลนะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเอามาตอบก็คือแพทย์ประจำตำบลนะคะ เอามาเติมตรงไหน เอามาเติมตรงนี้ค่ะ แนวนอนก็คือเขียนเลยสระแอ พอพาน ทอทหาร ยอยักษ์การันนะคะ ก็คือแพทย์ประจำตำบลก็คือตรงนี้นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจคุณครูก็จะเฉลยให้นะคะ อันที่สอง ผู้นำพิธีกรรมในศาสนาคริสต์ค่ะ ก็คือบาทหลวงนะคะ เอามาเติมแนวตั้งตรงนี้นะคะ บาทหลวง สามค่ะ ผู้ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยภายในโรงเรียนนะคะ ก็คือครูใหญ่ แนวนอนตรงนี้นะคะ ครูใหญ่เติมลงไปเลย ข้อที่สี่ ผู้นำพิธีกรรมในพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือพระสงฆ์ พระสงฆ์เติมตรงนี้ค่ะ แนวตั้งนะคะ พระสงฆ์เติมตรงนี้ได้เลยค่ะ คุณครูจะไม่เติมให้นะคะ เพราะนักเรียนสามารถดูซ้ายมือได้เลยนะคะ พระสงฆ์เอามาเติมตรงนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ผู้นำพิธีกรรมในศาสนาอิสลาม ก็คืออิหม่ามค่ะ แนวนอนค่ะ ข้อที่ห้าแนวนอนค่ะ อิหม่ามตรงนี้นะคะ เติมไปเลยค่ะ ข้อที่หก ผู้ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยในหมู่บ้าน ก็คือผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่บ้านแนวตั้งค่ะ ตรงนี้ค่ะ เติมตรงนี้นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้าย ผู้ดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ในตำบลนะคะ ก็คือกำนันนั่นเองค่ะ แนวตั้งนะคะ ก็คือให้นักเรียนเอาตรงนี้ค่ะ ข้อหนึ่งถึงข้อเจ็ดไปเติม แต่นักเรียนต้องดูให้ดีว่าเติมแนวตั้งหรือแนวนอนนะคะ แล้วก็เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ไปดูหน้า หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ โจทย์มีอยู่ว่าให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ กับเกี่ยวกับบทบาทและก็อำนาจในการตัดสินใจนะคะ ที่ถูกต้องนะคะ ก็คือทำเครื่องหมายถูกนะคะ ลงในวงกลมนะคะ ข้อแรก ถ้านักเรียนมีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียน นักเรียนจะพัฒนาโรงเรียนอย่างไรนะคะ ระหว่างทำให้โรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น หรือว่าแสวงวิธี ที่จะทำให้ตนเองได้ผลประโยชน์จากโรงเรียนค่ะคำตอบที่ถูกที่สุดก็คือทำให้โรงเรียนเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ พัฒนาให้โรงเรียนเรามีเด็กเข้ามาเรียนมากขึ้น โรงเรียนสะอาด เด็กนักเรียนเก่งในด้านวิชาการและคุณธรรมค่ะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ ถ้านักเรียนมีบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในชุมชนค่ะ นักเรียนจะพัฒนาชุมชนอย่างไรระหว่างส่งเสริมอาชีพ หรือว่าชักชวนนักลงทุน มาลงทุนในชุมชนค่ะ สิ่งที่ถูกก็คือส่งเสริมอาชีพ เพื่อให้คนในชุมชนมีงานมีอาชีพมีรายได้นะคะ เพราะว่าถ้าคนในชุมชนมี อาชีพ สิ่งที่ตามมาก็คือ รายได้ และก็ทำให้คนในชุมชนไม่ยากจนค่ะ ต่อไปข้อที่สามใหญ่นะคะ นักเรียนสำรวจหมู่บ้านหรือชุมชนของตนเองแล้วบันทึกลงใน แบบบันทึกนะคะ ซึ่งคุณครูก็จะมีตัวอย่างให้ดูนักเรียนสามารถ ไปทำเองได้นะคะ แต่นี่คุณครูจะทำให้ดู นะคะ ผู้มีบทบาทอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนคือใคร คือใครคะ ก็คือครูใหญ่ค่ะ หรือว่าเหมือนโรงเรียนมานิตานุเคราะห์นักเรียนจะตอบว่า ผู้อำนวยการโรงเรียนก็ได้ค่ะ แต่เหมือนโรงเรียนขนาดเล็กนะคะ เขาก็เรียกว่าครูใหญ่ นะคะ แต่สำหรับโรงเรียนมานิตานุเคราะห์นักเรียนสามารถตอบว่าผู้อำนวยการโรงเรียนได้เลยค่ะ ต่อไป มีบทบาทอำนาจอย่างไรนะคะ ก็คือบริหารโรงเรียนทำให้โรงเรียน มีการพัฒนาขึ้นนะคะ และก็ดูแลความเรียบร้อยในโรงเรียนนั่นเองนะคะ ข้อต่อไปผู้นำชุมชนของนักเรียนคือใคร คือใคร ก็คือผู้ใหญ่บ้านนักเรียนสามารถตอบชื่อผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านที่นักเรียนอยู่ได้เลยนะคะ มีบทบาทก็คือดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยของหมู่บ้านนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้าย การสำรวจหมู่บ้านหรือชุมชนเกี่ยวกับผู้มีบทบาทและอำนาจในการตัดสินในโรงเรียนและชุมชน ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อนักเรียนอย่างไรนะคะทำให้รู้ว่าบุคคลใดมีบทบาทและอำนาจในการตัดสินในเรื่องใดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ คุณครูคิดว่าไม่ยากนะ นักเรียนสามารถตอบไปได้เลยนะคะ และก็เหมือนข้อที่ให้ยกตัวอย่าง ผู้นำหมู่บ้านของหนูอะค่ะ นักเรียนก็สามารถตอบผู้ใหญ่บ้านที่เป็นชื่อของหมู่หมู่บ้านที่นักเรียนอยู่ได้เลยนะคะ สำหรับในวันนี้นั้นนะคะ คุณครูก็คิดว่านักเรียนก็มีความรู้ความเข้าใจในบทบาทและอำนาจในการตัดสินใจในโรงเรียนและก็ชุมชนแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่ รู้สึกว่าตัวเองยังไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถเปิดคลิปวิดีโอของคุณครูย้อนหลังได้นะคะ หรือเปิดไปในสังคมศึกษาค่ะ ย้อนหลังได้นะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ